ครับผมเล่นต่อจากคราวที่แล้วเลย พกเก็บมาแล้วก็ไป ต่อ ผมอยาก cast เกมนี้ให้จบแล้วว่ะ <laughs> อยากอยากไปเล่นเกมอื่นมากแล้ว <coughs> ตุบปั่น ปั่นซาลาซ่า แม่งก็ชอบมีตัวอะไรมาตลอดเลย เออดีดีดีเอาตัวอะไรมาเนี่ย ตัวอะไรมาแต่ละอย่าง มีประโยชน์ไหมแต่ละตัวเนี่ย กลับไปด้วย อืม พูดกระสุนเลย มองอะไรครับเฮียจากหัวขาดก็ไม่บอก ตอง เฮ้ยนี่แน่ไปซะ เพิ่มขึ้นมาโอเคทันด้วย เปิดสวิตช์ ตามไป โอเคสปินเนล ตรงนี้ก็ไอพวก monster กากๆเดี๋ยว reload ก่อน ไป เรียบร้อยแตกไปดิ ก็ sniper ร้อย ไหวชิวฮะ กลับไปใช้ลูกซองดังเดิม เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนก่อนดีกว่านะ เริ่มมาข้างบนก่อน อืมปืนพก โอ้ปืนพกอีกแล้วแอมขอบใจหลายๆ เริ่มตรงนี้ก็กดไปเถอะกดไป แม่งชักช้า <laughs> โอ้ เรารางวัลมันจะหายไปแล้วล่ะ ตอนนี้แม่งรู้ละ ไม่แน่ปะโถ โอ้จามจามไม่มีอะไร กระจอก อืมโอเคทางเปิดเรียบร้อย ตัวอะไรมาช่างมันเถอะผมไม่สู้ละไปละ โอ้เย็ดเป็ดอ้อยอะไรวะเนี่ย เออ มาเยอะจริงๆ โอ้ตรงนี้ผมตายโคตรบ่อย <laughs> สมัยตอนเล่นอะโอ้โหมาแล้ว เอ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  โอ้ยกระโดด เอเอเออุ้ยรอด โอ้ยังรอดแม่งเอ้ยพกแกแม่แก้ว <laughs> ไปเรื่อยเลย
So nice you could join us, Mister Scott Kennedy.
โอ้ ฉันดีใจเนี่ยที่นายมาร่วมงานกับเราเลยนะคุณสกอตเคนเนดี
You again.
นายอีกแล้วเนี่ย
The sacred rite that's about to begin at this tower shall endow the girl with magnificent power.
พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ที่กำลัง จะเริ่มต้นขึ้น นะหอคอยแห่ง นี้จะมอบพลังอันยิ่งใหญ่ให้กับหญิงสาวผู้นั้น
She will join us, become one of us.
เธอจะเข้าร่วมกับ พวกเราและกลายเป็นส่วนหนึ่งของพวก เรา
This is no ritual.
นี่ไม่ใช่พิธีกรรมเว้ย
It's terrorism.
แม่งโคตรโหด เลย
Isn't that a popular word these days?
คำพูดมากมายความหมายคืออะไรเหรอลีออนไม่ต้องกังวลหรอกพิธีกรรมพิเศษอะ
Not to worry. We've prepared a special ritual for you.
ฉันมีไว้ให้นายเหมือนกันนะ ตอนไม่โคตรเท่ไม่ปักมีด <laughs> เออนึกว่าจะแน่ เฮ้ยตบปัง โอ้ยหยุดนะเว้ย เอาแล้วตอนกูความมันหลังจากนี้ได้เริ่มต้นขึ้นระบัดนาว เก็บกระสุนปืนพก เราก็ไปลุยกันเลย เออ สมุนไพรสีเหลืองเยลโล่ เราขึ้นไปข้างบนกัน เราต้องไต่บันไดบันไดขึ้นไปนะ เล่นให้จบเอาให้จบครับกับ Resident Evil ก็จะเสกลูกตุ้มยักษ์มาหาเรานะครับ บอกเลยถ้าโดนไปนี่มีจุกอะบอกเลย คือมันก็กวนตีเรานะครับมันก็เสกมาเรื่อยๆเลย ร้อย ไปชิว ปาระเบิดอะไรมาอีกเนี่ยฮะปาระเบิดอะไรมาวะ ทำคาใจโอ้มันก็เสกอะไรมาเนี่ย แหม ซี เอ็ม เนี่ยชอบเสกแปลกๆไม่ผมยิงแล้วเกินนะ นั่นน่ะแม่งสมควรนี่ที่แม่งปาอะไรมานักหนาวะพี่ต้องโดนแล้วต้องโดนแล้วไหมแบบเนี้ยว้ายปะโถ มามามารัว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  อ้าวมาได้ไงใครให้มึงมา ไม่ต้องแสลนมาเลย ไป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 หมดธุระของเราแล้วเราก็รีบขึ้นไป เริ่มลูกซอง ไปดันกล่อง ดันกล่องลงไป นี่เปิดสวิตช์นี่แข่งกับความเร็วนะครับจะมีตัวมายิงเรา ร้อย แล้วก็ตรงนี้อ่าโอเค ยอด พยายามสังเกตดูดีๆนะครับมันจะมีพวกตัวมาหาเราโผล่มา อ่าใหญ่พวกนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกรณีนะครับเจ้าไงอ่ะฮะไม่แกเว้ยนี่แน่ นี่แน่ตายด้วย พยายามดูนะครับว่ามันมีตัวรอบๆไหมถ้าไม่มีก็แล้วไปนะครับ ถ้ามีเนี่ยก็คือหายเลยนะครับแบบนี้ครับลูกซองไม่เยอะมามาดิลูกซองไม่เยอะกูชอบสังหารหมู่เราอสูรกายเฮ้ย โดดครับ ยังไม่จบนะ มึงจะตายไหมมึงจะตายไหมตายเหอะไม่ตายตายได้แล้วตายสมควรตาย สมควรตายเอ้ายังรอดยังรอดยังรอดเหรอ ยังรอดก็ต้องตายตัวโดดใหม่ก็ต้องตายไอ้นี่ก็ต้องตายเหมือนกัน เฮ้ยแม่ง ไอ้เรื่องจริงเลยกระสุนลูกซองหมดแล้วเนี่ย อุ้ยแบบนี้ อะไรดีวะ เตรียมพีช่วยได้ กระสุนหมดอ้าวเหลือแล้วครับ เอาไงอ่ะไม่แคร์เว้ยไม่แคร์เว้ยเฮ้ย เก็บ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  มาชั้นสุดท้ายแล้ว ระเบิดหัวแม่งแตกซะ <laughs> สะใจเว้ยเฮ้ย แล้วกระสุนให้กู reload ได้มั้ยเนี่ยตอนในเดี๋ยวค่อยเอา ที เอ็ม พี ก่อน reload อ่าเรียบร้อย <laughs> ผมได้มาตั้งสามคลิปแล้วแหละจากการอัดครั้งที่แล้วสองรอบอะโอ้โหบอกเลย ผมมีคลิปลงบ่อยมากแล้วก็บวกกับเปลี่ยนสถานที่ด้วยโอ้โห คุณจะได้เห็นผมลงคลิปแน่นอนแบบไม่รู้นะว่ากี่วันแต่จะได้ผมแบบเห็นแบบขยันลงคลิปอะเออ <laughs> ผมเอาสมบัติก่อนนะ สมบัติ ไอ้พวกตัวไหนที่มันดื้อๆเนี่ยช่างมันปล่อยไป ผมไม่สนใจ ไปขึ้นไปเลย โอ้โห โคตรดีเลยว่ะ โคตรฟิน ดีมากเลยเนี่ยกับการได้แบบทำสิ่งทำงานอดิเรกที่ตัวเองชอบ ก็มีของให้เรานะครับก่อนไปเจอกับบอส แม่งก็แบบ เออ ให้ของไปเจอบอส reload ปึ๊บอันนี้อะไรเนี่ยสไนโหลดไหมอ่ะก็ reload อ่ะ save save หน่อยก็ได้อ่ะ ไป save ตึ๊ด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 อ่ะ save อ่ะ อ่ะพอครับ
Welcome.
welcome
Got some rare. What are you buying?
เขียนอะไรได้บ้างเนี่ย ชอบเขียนมั้ย
What are you selling?
ของแบบ ของแบบเฟื่องฟูอ่ะ ไม้คาถาโอ้โหโคตรแพงอ่ะไม้โคตรเยอะ
Ah. Is it? <laughs> Thank you.
นี่แค่ขายไปไหมไปไหม ขายไปเถอะคงไม่มีแล้วแหละ
Ah.
เออขายขายไปเถอะ
<laughs> Thank is that <laughs> Is that all?
หาไม่เจอว่ะ
Is that <laughs> Thank you.
นี่ก็ขายไป
Is that Ah.
ขาย
Thank you. What are you buying?
ซื้ออะไรล่ะ ซื้อนี่เว้ย <laughs> คนคนเคยเล่นจะรู้ว่า <laughs> ซื้อมาทำไม บอกเลยสูตรนี้เป็นสูตรที่แบบ easy มาก อ่า
Come back.
เฮ้ยตายซะพ่อค้าหัวดอก <laughs> ตายซะพ่อค้า ไปคลาสสิกเว้ย อะไรวะเนี่ย ดอกไม้กลายพันธุ์ดอกไม้ปีศาจ
Ah, you just missed her.
อ๋อนี่นายเพิ่งจะมาถึงเห
The ritual is over.
รอพิธีกรรมของเรามันจบ ลงแล้ว
She led of my men to an island.
ฉันส่งลูกน้องของฉันพาเธอไปเกาะแล้วล่ะฮะ
What?
นี่ พาไปที่เกาะแล้ว
I think it's time I paid my due respects towards your impressive,
ฉันคิดว่าถึงเวลาที่ฉันจะ ต้องแสดงความเคารพต่อความตั้งใจอันน่าประทับใจนี้
stubborn will.
ให้ แต่ว่าอ่านไม่ทัน
Mister Kennedy,
คุณเคนเนดี
welcome.
ยินดีต้อนรับ เป็นอยากเป็นคล้ายหนวดปลาหมึกโดนดึงเข้าไปคอยนี่อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ยังจะหัวเราะได้เนาะ ดอกไม้โอ้โหอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยโอ้โหยืดหยีมียืดหยีด้วยโอ้โหโคตรน่ากลัว โอ้ปลาซ่าน่าเกลียดจังเลยสภาพมึงเนี่ย
Monsters.
สัตว์ ประหลาด
Guess after this there'll be one less to worry about.
นี่สินะที่นายคงชอบอ่ะ โอ้เอายิงแม่งดีวะ บี เอ็ม พี ยิงจอลูกตาของมัน อ้าวเปิดพอดีแล้วว่ะ ทีนี้ก็ ยิ้มสวยๆโอ้ลาก่อนนะสุดที่รัก ตูม <laughs> ร้อย โอ้ยให้ตายเหอะ โอ้ กระจอกจริงเลย <laughs> โอ้โหไอ้บอสเอลจิกันเต้ที่ผมเคยสู้ไอ้ยักษ์ใหญ่หรือว่าปลาที่มันต้องขี่เรือไปอ่ะยังสู้ยากกว่านี้เลย <laughs> ไอ้นี่แม่งกระจอก นะ นะไปไปเอาเงินก่อนเดี๋ยวเงินหาย ห้าหมื่น ห้าหมื่น ก็นะ หักจากค่า ค่า อาร์ พี จี ไปมันก็ไม่เสียอะไรเยอะมากก็ได้กำไรมาสองหมื่นนะเออ ก็ นะกำจัดบอสง่ายๆ แบบ easy ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ซื้อผ่านไปสเปรย์พริกไทยอีกแล้ว พริกไทยสเปรย์สมุนไพรเว้ยเออ เออ ของเยอะจริงๆ เอาละเราก็เข้าประตูบานนี้ไปเลยนะครับ โคตรโคตรชิล ของเยอะ ผลตัวลงไป ผมจำได้ว่าในกล่องมันจะมีงูเว้ย ใครไม่เชื่อเดี๋ยวยิงให้ดู ไอ้กล่อง ไม่ใช่อ่ามันเล่นมุกอย่างนี้เว้ย มันเล่นมุกงูเว้ยปะโถไม่ธรรมดาเกม ไปข้างล่าง เออจอดไว้ นะ ตรงนี้ก็พ่อค้า เพื่อนไม่รู้ว่าจะมาทำไมนะ เพราะในเมื่อไม่มีของอะไรที่แบบต้องซื้อหรืออัปเกรดอะไรเงี้ย แต่เราก็ reload ปึ๊บ แจ๊กแจ๊กเลยทีนี้ โดดแป๊กแป๊ก จัดของให้พร้อมสำหรับการต่อสู้ครั้งถัดไป เอาให้พร้อม เจิบอ่าแล้วก็ปาดไปสนเอ้ยไม่ใช่ พ่อค้า อ่ะเราทำให้กับมันดีวะ โอ้ถือเล่น พ่อค้า <laughs> โดนไข่ไก่ไป นะเดี๋ยวผมจะจัดวิธีอำลาให้แบบงามเลย เอ๊มีมองมีมองมีเหงือกมองฮะ ปึ๊บ <laughs> ยิงพ่อค้าตายอีกแล้ว พ่อค้ากับเกมภาคสีเป็นอะไรคู่กันจริงขาดไปไม่ได้เลย เออรอนเจอเลยเอ่ยโอ้สุดสวยนี่นะเจ๊ของเรา
Need a ride, handsome?
ไปกับเราไม่สุดหล่อ เออ
Okay.
ได้เลย โอเคจบ chapter นี้ละ ก็นะจบจริงๆจังแล้วผมไม่เล่นต่อแล้ว <laughs> ไปกินข้าวเออโอเคไว้จบจบไว้เพียงเท่านี้แล้วผมจะกลับมาเล่นวันข้างหน้าโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ค่าตั้งหกร้อยสิบหกหน่วยนะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย จุ๊บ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 บ๊ายบายไปจริงละ อ้าวไม่กดออกคลิปอ่ะไปจริงอะเนี่ย